Hello ผู้รอดชีวิต ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Free Fire Esport ในปี สองพันยี่สิบสาม ทางเราได้เปลี่ยนแปลงอะไรเล็กน้อยกับ eSport ดูสนุกยิ่งขึ้น และร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับแฟนๆจากทั่วโลก เราตื่นเต้นที่จะเสนอการแข่งขันนานาชาติรูปแบบใหม่ นั่นก็คือ Free Fire S E A Invitational หรือ FFSI อย่ารอช้าอยู่ใหญ่ ไปดูรูปแบบการแข่งขันใหม่กันเถอะ FFSI แบ่งออกเป็น สอง ช่วง Group Stage และช่วง Finals ในช่วง Group Stage จะแข่งขันทั้งหมด สิบแปด ทีม จาก แปด ภูมิภาคที่เข้าร่วมการแข่งขัน โดยทีมแถวหน้าของแต่ละภูมิภาคดังนี้ สี่ ทีมจากเวียดนาม อินโดนีเซีย ประเทศไทย สอง ทีมจาก เอ็ม ซี พี เอส หนึ่ง ทีมจาก เอ็ม อี เอ ปากีสถาน และทวีปยุโรป สุดท้าย หนึ่ง ทีมเชิญจากไทเป ทุกทีมจะถูกจับฉลากแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม และแต่ละทีมจะแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสี่ แมตช์ พร้อมกับทีมอื่นๆ ตลอด สอง สัปดาห์ในการแข่งขันจะเรียงลำดับเกาะสวรรค์ แดนชำระบาป นิคมรกร้าง เน็กเซรา และเกาะสวรรค์ แผนที่ที่ หก จะเป็นแผนที่แบบสุ่ม ซึ่งจะเตรียมพบกับความท้าทายแบบคาดไม่ถึง สิบสอง อันดับจากรอบ Group Stage จะผ่านเข้าสู่รอบ Final ซึ่งผู้ชนะในรอบ Final จะได้รับตำแหน่งแชมเปี้ยนของ Free Fire S E A Invitational ภูมิภาคไหนจะคว้าชัยไป ห้ามพลาด แล้วเจอกัน สิบสอง พฤษภาคมในรอบ Group Stage